โพสต์ปั่นซื่อๆครับ คุณแม่เขาโพสต์โพสต์เองเม้นเอง เขากวนซื่อๆเราโพสต์เองดิ เราก็เม้นเองพุ่นเด้ เราเห็นอ่ะ <laughs> ลองให้ คุณแม่ท้องได้กี่เดือนห้าหกจะหกอีกอาทิตย์หนึ่งหกเดือนแหละเร็วไหม ยี่สิบสามวีคแล้วครับทุกคนอีกอาทิตย์หนึ่งถือว่ายี่สิบสี่วีคแล้ว แขกรับเชิญโทรหายังอย่าพึ่งนะครับเราปิดแขกรับเชิญนะครับ ยายเขาทักหาบ่อยนะฮัลโหล ใครทักหา เขาปั้นเขาปั้นปั้นลิ้นสิเนาะ เขายังกดหัวเต็มอยู่เนี่ยฮัลโหลห้ามปิดทุกคน มันมาปิดเมื่อเมื่อวานนี้ นี่แบบ อยู่ดีๆมันก็ไปเตือนตะกร้าเก่า ตะกร้าปีที่แล้ว เสื้อสวย สวยบ่ คุณพ่อคุณแม่น่ารักรักนะคะขอบคุณครับผม ร้องไห้เก่งมากกล่อมลูกนอน ตัวใหญ่มากนะตัวแบบแน่นตึกเลยนะ เมื่อวานนี้ไปดู แล้วก็เหมือนเขาขยับตัวแล้วมันจะเหน่งท้องนะ เพราะตัวเขาใหญ่เกินไป มันแน่นเลยเนี่ย เมื่อคืนนี้ก็ตื่นมาตอนเช้า ดิ้นเลยแหละไม่ค่อยนอนครับมานอนตอนเช้ามึงไหม กลางคืนไม่ค่อยนอน นี่แหละอาทิตย์หน้าผมจะไปเรียนร้องเพลงครับผม เป็นคอร์สเด้ คอร์ส สิบคอร์สมั้ง แปดพันบาท แมนจ่าสิบบุม คุณแม่กินเก่งเก่งลูกจะได้แข็งแรงค่ะ กินเก่งเมื่อคืนนี้ก็ไปซื้อทุเรียนนะผม ตอน ห้าทุ่ม ไปซื้อก็มาปอกกิน เขาอยากเขาเลยไปซื้อบอกเป็นธัญญาทองก็อยากทองมีเงินเลี้ยงหล่อ
โอ้ยหน้าก็ไม่ได้แต่ง แก้มเต็มไปหมดเลยอ่ะทุกคน อ้วนก็อ้วน
บอกเขาทีเขาจะไปเรียนร้องเพลงแล้ว
อืม
เพราะว่าคนดู TikTok เขาทนไม่ได้เขาเลยบอกให้ไปร้อง เนี่ยแผลในใจนุ้ยอำพลไปฟังไหม
นะ
ส่วนมากเขาจะร้องเพลงเก่าได้นะ
โอ้จะอ้วกอ่ะตัวเอง
แบบเพลง เก่าๆ
เขาจะอ้วก
แต่มีพี่คนนี้เขาบอกว่าเขาท้องแล้วได้ท้องเหมือนธัญญาแล้วดีใจสุด
โอ้ ยินดีด้วยค่ะ
จากไป
ท้องจะหกเดือนแล้วค่ะ
ทิ้งกันไป
สัปดาห์หน้าก็หกเดือนแล้ว
มีแพ้ในใจให้จำ
ไม่มีสิวเลย ช่วงนี้กำลังเทสสบู่
ได้แต่แล้วรอยลึกในใจ
อันนี้เป็นรอยแดงทุกคนเนี่ย ไม่ใช่สิวนะ
ที่เธอนั้นเป็นคนทำกับภาพทรงจำที่ยังกระหน่ำช้ำช้ำรอยแผล
อันนี้สิวที่หายไปแล้ว หายไปแล้ว หายได้สองวันหายได้วันหนึ่ง เดี๋ยวคลอดยิ่งสวยใช่ไหม
นี่หรือคือการตอบแทน ของคนที่รักและไว้ใจ น่าเข้าใจ ที่เธอให้บทเรียนนี้ นี่หรือคือการตอบแทน ให้คนที่รักและหวังดี หรือว่าเป็นวิธีที่เธอคุ้นเคย ถูกไหมไม่ถูกถูกหรอ
ไม่ถูก
ไม่ถูกถูกบ้างไม่ถูกบ้างใช่ไหม
<laughs> หัว
จะไปเรียนร้องเพลงแล้วนะ อาทิตย์หน้า ถ้าเขาบอกเขาดีอาทิตย์หน้า ใช่ไหมไปที่หน้าไหม
อะไรนะ
ไปร้องเพลง
พาโลกไปเรียนร้องเพลงนะทุกคน
ไม่รักใครได้อีกแล้
ผู้ชายค่ะ
ว มีมดให้มด เลยต้องชดน้ำแห้ว
พี่มินี่มาฟังเพลงสิ
อกหักเขาแล้ว เจ็บไหมล่ะหัวใจ เธอก็อยู่ของเธอเธอก็อยู่ของเธอ ได้รักใครอีกเด้อ
เออ
เนาะน่าจะต่อข้างบนแน่เลยเปลี่ยนไหม ผิดดีกว่าเนาะ ไม่สนใจค่ะ คนรอบข้างเริ่มส่งเสริมให้ไปเรียนร้องเพลงแล้ว ทุกคนส่งเสริมให้ผมไปเรียนร้องเพลงไหม แต่ค่าเรียนก็แพงอยู่นะ
มากล่องร้ายก็ต้องไปเรียนแล้วล่ะบ่แพง
แพงไหมแพงไหมเขาเรียกแพงไหม โอ้คนดูเท่าไหร่ดูดิ
แสน
แสนของเขาตัวเองคิดว่าของเขาดูเท่าไหร่
เท่าไหร่
หมื่นกว่าเลยนะสองหมื่น
แสนหนึ่งหมื่น
ทำไมไม่ดังเนาะ
บ้าบอ
จบกับเขาแล้วเขาไม่รักอยากออกรักรักเขาข้างเดียว
คลอดเดือน
จากรักเขาแล้วเขาไม่รัก
ตอนนี้เรามาสองเดือนแล้ว
รักรักใครที่ดี
คลอดเดือนเดือนเดือนสิงหาปลายเดือนค่ะ
ทานไฟเบอร์ถ่ายโล่งเลยเดี๋ยวจะสั่งใหม่นะเหลือไม่เยอะ กดหน้าโปรไฟล์นะ
เดี๋ยวสองทุ่มก็กดได้วันนี้เดี๋ยวทำโปรให้ค่ะสองทุ่มครึ่ง สองทุ่มครึ่งพี่ๆมาเจอกันนะวันนี้หนูจะทำโปรฉลอง หนึ่งปีไฟเบอร์
แต่ไม่กล้าปากว่าจริงเพราะว่าเรายังทำมันนี่อยู่ ให้เวสสองวันก่อนไหม แล้วมันจะปิดของเราไปหมดเลยขายแต่นั่นไปก่อน
รอ
ตอกและย้ำให้จำฝังใจใส่โอมหิงฝังดินเอาไว้อย่ามักง่ายรักใครอีกเด้
รอสบู่นะแม่กำลังคิดอยู่ว่าจะทำไมทุกคนยังไม่ได้สั่งโรงงานเลยอะแล้วก็แบบ
อ
งงๆอื่นๆอยู่
คงอีกนานเหมือนกัน หัวใจ
ตอนนี้คือ
จะหายอักเสบ
กำลังลุยวิตซีกับคอลลาเจน
ก็จะเจ็บเจ็บเจ็บ
วิตซีกับคอลลาเจนมันดีอะทุกคนอยากให้มันติดไง
ใช่มันดีมันกินดีนะพี่ซีออเจนนะ
ใช่โลกคือใสมากตอนเนี้ย
เนี่ยดีนะตอนนี้ใสมากกลับมาเหมือนเดิมแล้วทุกคน
อืม
เห็นไหมไม่ถึงเดือนด้วยใช่ไหมเห็นไหม เร็วไหมตั้งแต่ไปเกาะกูดมา เข้าโรงพยาบาลไหนยังไม่รู้เลยแต่ฝากท้องที่สินแพทย์ครับ ใครก็คู่กันไปเลยจ้ะน้องย่า เอาอย่างนี้ใครที่แบบท้องอยู่นะครับ มีปัญหาเรื่องสิวกับหน้านะรอสบู่ได้เลย แต่ต้องพิมพ์มาว่ารอนะ เราถึงจะรู้ว่าคนสนใจเยอะเราถึงจะทำขึ้นมานะเพราะว่า ทำเนี่ยมันต้องทำเยอะนะครับทำน้อยทำไม่ไม่ได้ ต้องพิมพ์เยอะๆนะว่ารอรอรอ เราถึงจะรู้ว่าเออคนสนใจเยอะแล้วเดี๋ยวเราขึ้นรอให้ หืมว้าวมินว้าวเลยเป็น ว้าวลองบ่เป็นได้ว้าว เอ้า มันทำอะไรได้บ้างสบู่ตัวเองอะ
ก็สิวไง
ตอนนี้ตอนนี้สิวหน้าใสคลีนซิ่ง
อืมคลีนซิ่ง
แล้วอะไรอีกที่จะทำเพิ่มขึ้นมา
อืม
เอา ไม่กิน ที่ทำที่ทำเพิ่มขึ้นมาไง
ไม่ค่ะไม่รู้
เอาที่มันล้างอะไรได้ล้างหน้าล้างซอกคอรักแร้ เนี่ยเหรอ
อืม
เดี๋ยวเราจะเสริมขึ้นมาเราจะค่อยบอกทีละนิดทีละนิดนะครับ พี่จดทะเบียนสมรสยากไหมคะ ถ้าจดเองก็อาจผมว่าอาจจะยากนะครับแต่ผมไปให้เขาวิ่งให้นะครับมันก็รอแค่สัมภาษณ์แล้วก็ไปจดอย่างเดียวนะครับ เพราะว่ามันสะดวกกับเราด้วยเพราะว่าเราไม่ค่อยมีเวลาไปนะครับ พอดีเรามีแฟนคนลาวคนไทยอยากจดทะเบียนเพราะท้อง พอดีเรามีเราคนลาวคนลาวจากไหนก็ถึกใหม่ครับกันท้องกันแต่ง <laughs> กันอยู่ลาวนี่
เราไม่เยอะหรอก
เตรียมเงินไม่ลดซีล้านครับ
ซีร้านกีบแล้วมันซีร้านบาท
เออซีล้านกีบเด้ กับหมื่นหนึ่งอะละก็เกือบหมื่นละ เอาละครับป้าไหม นะครับ เอาลองเพลงนี้ อ๋อมันรักไปแล้ว เอาหมดแหละ รอหลายขอบใจเด้อ อ่ะ ใครที่สนใจสินค้าตัวไหนก็กดหน้าโปรไฟล์นะครับ เดี๋ยวจะร้องเพลงให้ฟังนะ จะออกจะออกเพลงคู่ละต่อไปนี้นะครับหรืออาจจะออกคนเดียวนะครับ อาจจะดังไปเลยก็ได้ครับออกเพลงแรก <laughs>
กินไหม
อืมอยากกินเดี๋ยวจะ วันเนี่ย
เพราะเขากินอะไรไม่ได้อ่ะ
เขาให้กินครึ่งหนึ่ง อีกตอนเย็นให้อีกครึ่งหนึ่งโมเมนต์เช้าอันหนึ่งตอนแรกอันหนึ่ง มันหลายเด้ พอแล้วเก็บไปกินตอนเย็นบ้าง เบิร์ดจังไหนกับเบิร์ด บอกเอ้ยธัญญาห้องเพลงให้ฟังแน่อะ
อืมเขาเขาจะอ้วก
เอา
เขานั่น
เสียงเหมือนคุณพ่อยังไม่ไปสุดเดี๋ยวจะไปเรียนร้องเพลงครับผมบ่ฮู้วิธีการร้องครับ อาจารย์ท็อปจีวินก็นานๆทีกว่าจะเจอครับผม คอร์สเขาก็เยอะเกินไปครับ
เออแล้วอยู่ใส่
สิบเจ็ดพูดแหละมา รักไปแล้วใจทำเช่นไรไม่มีทางย้อนใจฉันก็ไปเริ่มใหม่
กินข้าวเช้าก็อ้วกออกหมดเขายังไม่มีอะไรลงท้องเลยตัวเอง
ถึงวันนี้ต้องเจ็บก็กินสิฉันก็ทำให้ได้ ผิดจริงๆก็ลงแต่ไม่ยอมตัดใจ
ก็รักไปแล้ว
ร้องเพลงนี้จบก่อนไหมเขาให้เขาลองเปลี่ยนเพลงใหม่
ปล่อยไปตามใจ บอ
ก็ร้องเฉย
บอ
อยู่กับเราที่เป็นหนึ่งความฝัน
ตะกร้าโดนปิดนะทุกคน
ลอง ฉลาด
สองทุ่มเจอกัน
พี่ร้องกี่ปีแล้ว ปีนี้ยี่สิบสามครับผมคุณแม่ปีนี้ก็ยี่สิบเท่าไหร่สี่ปีก็ยี่สิบเจ็ดครับนี่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบสาม ฮาโลเดี๋ยวนี้ก็ อีกสามสี่มือกับหกเดือนละ เดี๋ยวหน้าก็จะยกย้ายไส้สอย ดีๆไปเรียนเลยถูกรางวัลใหญ่จะจ้างมาร้องคู่ เอาแพงดิ คู่เท่าไหร่
ฮะ
บ่แพงดักสองแสนพอ
อืม ก็ไปเลย
เอาร้องเมื่อคืนเนาะสอดแจ้ง แถมมันที่แถมเนี่ย สอดแจ้ง เพลงอย่างเนี้ย คนสุดท้ายสนีอีกละ อืมย่านั่งระวังหน่อยลูก นั่งระวังหน่อย เอายี่สิบเจ็ดเท่ากันเลยโดยยี่สิบเจ็ด ไม่เคยมีใจให้ใคร มาก่อน ไม่เคยอ่อนให้ความรักเลย จะมีใครๆมากมายคุ้นเคย แต่ไม่เคยมีใจอย่างเธอ ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง ว่าเธอมีความหมายเพียงใด
ฝันครับฝันเห็นพญานาค
ฟันละ ใจช้า ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง จากวันนี้และทุกเวลา จะมีแล้วก็ร้องให้ฟังหน่อยดีตัวเองให้เขาเก่งคอเนี่ย จับร้องต่อหน่อยเขากินยากันไปนะเขากินยัง
ไม่ หนูเหนื่อยทุกคนหนูอ้วกเมื่อเช้าหนูก็อ้วกอ้วกเยอะอีกแล้วอ่ะ ไปหาหมอใช่ไหม แล้วหาหมอแบบพวกกระเพาะพวกไอ้ท้องแบบว่า เกี่ยวกับลมเกี่ยวกับกรดอ่ะหาเสร็จแล้วกินยาเสร็จ หมดประมาณสองสัปดาห์มั้ง พอยาหมดแล้วก็เป็นอีกเหมือนเดิม อ้วก
อย่าไปออกกำลังกายว่ะ คนเดิม จะรักไม่เป็น จะขอเป็นคนที่รักเธออยู่
สวัสดีค่ะ
แต่คน ไหน
วันนี้เดี๋ยวทำโปรไฟเบอร์โปรครบรอบหนึ่งปีให้นะคะสำหรับคนที่อยากลอง
เหมือน จะมีแค่เธอ
สำหรับคนที่อยากลองเนี่ยนี้ปล่อยหนึ่งกล่องให้เลย
จะมีจนวันตาย เธอคือสุดท้ายของทั้งชีวิตและหัวใจ ทุกคี
แพ้น่ะ
ทุกคีไหม ทุกคีไหมเอาทำไมไม่ถูกเลย สวัสดีสวัสดีครับ จะมีแต่คำว่ารักเธอ สวัสดีครับคุยกันได้นะ คุยกันได้นะครับกดไลค์กดแชร์เยอะกดหัวใจให้หน่อยตอนนี้มันปิดตะกั้นปิดกั้นเยอะมาก ใครที่สนใจไฟเบอร์หนึ่งกล่องนะเดี๋ยวทำโปรให้ครับเอาร้อยยี่สิบไหมร้อยยี่สิบเก้า
บ้าร้อยยี่สิบถูกโคตร
หนึ่งกล่องนะกดสามกล่องได้เลยไม่มีเซตสามกล่องนะครับเอาหนึ่งกล่องอย่างเดียว
เออจะแบบ ให้ให้กล่องละเท่านี้แต่ว่ากดหลายๆกล่องได้อะไรเงี้ย
ฮัลโหลเหมือนใครสุด ดูเหมือนผมครับ ถ้าเป็นดังนะเหมือนผมมาก ถ้าเป็นตาจะเหมือนแม่ แต่ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่ามิกกันออกมาจะเป็นไง
เหมือนเขา
ดังนี้เพราะดังดังดัง
ปากเขาเชื่อสิ
ดังโตครับผม
ปากเขา
มีใจด้วยนะทั้งสองขอบคุณครับ
ปากเหมือนเขา
ชีวิตเดินหน้าต่อไปสู้ชายมีคนให้กำลังใจเยอะอยู่นี่พี่ ตั้งใจครับผม ไม่ใช่แค่เรานะคนทั้งเมนเนี่ยมินแม่ให้กำลังใจพี่เยอะมากนะครับ
อะไรมันก็ไม่พอแล้ว
และคนอย่างฉัน
และคนอย่างฉัน
ก็ทนรักมันไม่ได้ ให้เธอหมดใจ ใจฉัน
ตัวเองพอมันอันเนี้ยตัวเองหลบเสียงไปคีย์ต่อไปอะ
ก็อยากจะได้กับเธอทั้งใจ รักเนี่ยแบบไหน
แบบพอมันขึ้นสูงตัวเองไม่ไปสูงตัวเองมาต่ำไปเลยไงมันก็เลยแบบ
เอาความหมาย
คีย์
เอาเหมือนพี่ท็อปบอกถ้าร้องก็จะร้องอย่างนี้ไง ไม่ใช่เหรอ
เนี่ย
เอาร้องก็ร้องตรงไปเลย
ตรงก็ได้เพลงมันไม่ขึ้นมีลง
จากแล้วคุณท็อปบอกว่าร้องก็ร้องตรงไปเลย
มันคนละความหมายไม่ใช่จะเอามาใช้กับไป
เหรอ คุณท็อปชีวินได้บอกอ่ะ
ไม่ได้
อยู่ๆกันไปก็คงไม่ด
เจอีอาโร่หน้าใสมากใสมากทุกคนตอนนี้คือใสมากกินคอลลาเจนไม่หยุด
ถูกไหม
เดี๋ยวคอลลาเจนคอลลาเจนกับบีซีคืนนี้จะมีโปรให้ไหม
แนะนำ มีดิ สามร้อยห้าสิบ รีบกดจากจากสี่ร้อยบาททุกคน ว้าวดอกสามร้อยกว่าบาทสี่ร้อยบาทเลยครับ
พอท้องเป็นลมพิษโควิดไข้หวัดเรียงตามกันเลย
หัวใจจะหัวจะปวด
อันนี้ตอนท้องเป็นโควิดเนาะเขาเป็นโควิดเนาะ
ใช่ ก่อนท้องเป็นตอนท้องอะไรเป็นโควิดนะครับแต่ก็อัดอับยาไปเยอะมากจากฉีดนู่นฉีดนี่ แต่ดีมันไม่มีผลนะครับหมอบอกว่าเพราะว่าเขายังเป็นก้อนอยู่เขายังไม่มีสายลมที่เข้ากับน้องนะครับ
เธอ
เจอโลหน้าใสมากน่ารักขอบคุณครับใครอยากหน้าใสผิวใสนะครับไม่มีสิวแนะนำกินวิซีคอลลาเจนนะดีจริง
ใจ ใจฉัน ตัวเองเขาจะมี
ถ้าไม่ดีจริงเราไม่ฝืนขายขนาดนี้หรอก
เขาจะมีการบ้านส่งไหมเนี่ยสามคลิป
ส่งดิคลิปทุเรียนเดี๋ยวจะลงให้วันนี้
ฮะ
ทุเรียนเมื่อคืนไง น้องนี่เก่งไหมแม่พี่คลอดเดือนไหนคะตอบดิ
ดิ้นเก่งมากคลอดกันยาค่ะ ตัวเองเขาง่วงนอนว่ะ
คลอดประมาณสิงหาหากันยานะครับ
เขาไม่ไหวแล้ว
แต่สิ้นเดือนสิงหามาคุยก่อนมานี่ มา คนกำลังดูเยอะเลยเนี่ยคนดูเจ็ดแปดร้อย
กี่ร้อย
หกร้อย มาเนี่ยตรงคนนี้ก็หนีอีกแล้ว
เออก็
น้องย่าท้องสวยมาก แต่ท้องเนี่ยไม่มีลายนะครับไม่มีเส้น ทาครีมทุกวัน
มี มีเส้น
ไหนเส้นแหละ
เส้นผ่ากลาง
โอ้ผ่ากลางใครก็มีคนท้องเนี่ย มีทุกคน ท้องแตกลายไหมไม่แตกครับแนะนำทาครีมทุกวันนะทาก่อนนอนอาบน้ำ
มันประทันแตกหรือเปล่า
อาบน้ำนารีบทาอาบน้ำนี่ทา
มันยังไม่แตกหรือเปล่าทุกคน
ถึงจะแตกก็บ่แตกไรดอกบ่แตกนะ ให้คุณแม่พักผ่อนเถอะคุยกับอารมณ์ก็ได้ไปพักผ่อนไปเขาเขาไล่แล้ว <laughs> แล้วผ่อนเร็วๆไล่ไปเรื่อยจะเปิดการมองเห็นใช่
ฝากกดติดตามด้วยนะคะใครเข้ามาใหม่กดติดตามด้วยนะเดี๋ยวคืนนี้ทำโปรไฟเบอร์ให้ค่ะ
ขอบคุณครับสำหรับติดตามนะครับโอ้โหติดตามแบบหกร้อยคนเลยขอบคุณครับกดเรื่อยๆนะกดติดตามได้นะ เนี่ยเห็นไหมกำลังติดตามกำลังติดตามกำลังติดตาม
ไม่ใช่
ไม่ใช่หรออ๋อไม่ใช่ทุกคนกดกาบวกตรงนี้นะ ติดตามด้วยนี่ไงคนแรกมาเลยพี่ศิริกัญญาคนแรกขอบคุณนะครับโอ้ที่สองมาแล้วพี่แพรวเห็นไหม
อืม
คนที่สามคนที่สี่ตามมาแล้วเห็นไหม
กดติดตามนะคะ
คนที่ห้าก็มาแล้วพี่ไก่เห็นไหมก็ตามมาโอ้โห
เดี๋ยววันนี้หนูจะให้โปรไฟเบอร์สำหรับใครที่ใครที่อยากลองไฟเบอร์นะคะครบรอบหนึ่งปีพอดีแล้วก็ขายได้ตลอดเลยทุกคนเรียนแบบ
ตามไม่ทันนะ
อันนี้
ต้องโทษดาว เพลงอะไรวะ ของพี่เบิร์ดเหรอเนี่ย นี่คือร้องคู่กับน้องยาเนาะเมียนครับไปช่วยแฟนร้องเพลงจักเพลงก็ดีครับผม หาทุกวันอีกหน่อยขึ้นเวทีอะ จะไปเรียนจะไปเรียน เดี๋ยวจะทำทำคลิปให้ดูด้วยตอนเรียนเป็นไงบ้าง มันทำให้ฉัน คอยห่างเธอ ไม่กล้ามอง ไม่จ้องตา ไม่คอยมาเจอ จะเพ้อ เดี๋ยวหลุดปากอะไรไป บังเอิญโอ้เพลงนี้ไม่เคยฟัง เปลี่ยนเพลงดีกว่า ไม่เกินความสามารถนะคุณพ่อจัดเลยครับผม เดี๋ยวจะไปเรียน หากจะตายก็ตายไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวชิลองพอให้เบิง ฝากไปก่อน ซ้อมทุกวันเดี๋ยวก็เก่งเนาะ เลือกได้ไหม นี่ตัดคลิปเสร็จนะ ตุยแล้วไปแล้ว ทุกคนตัวติดตามให้หน่อยตอนนี้จะไปแล้วนะเดี๋ยวตอนเย็นเจอกันใหม่
อย่าห่วงใยมากมาย ถามฉัน ว่าฉันอยู่ได้ไหมเธอไป มีใครอีกคน อยู่รอเธอตรงนั้น เธอเกรงใจเขาอยากให้เขา รอนาน หากสงสัย ว่าฉันจะอยู่คนเดียวได้หรือเปล่า ก็อยากจะถามจะคำตอบมาได้ไหมคนดี เรื่องอะไรได้ไหม เรื่องเธอไม่ไปได้หรือเปล่า หากไม่ยอมไม่ไป อยากจะใจรักเธอ
ไปละบ๊ายบาย เจอกันตอนเย็นนะ เดี๋ยวไปตัดคลิปแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปแก้ไขตะกร้าก่อน มันตุยแล้วเนี่ย ใครที่อยากได้โปรโมชั่นนะครับรอตอนเย็นนะสำหรับไฟเบอร์นะครับ ลองได้หรอนึกว่าบ่นอะไรใช่ครับ <laughs> ลองไม่ค่อยเป็นเพลงนี้ เนี่ย ตอนเย็นนะครับ ไฟเบอร์บีซีคอลลาเจน เตรียมกดนะครับ เจอกันนะครับบ๊ายบาย เตรียมกดหรือว่าอยากไปกดในโปรไฟล์ตัวนี้ก็ได้นะครับราคามันมีอยู่ นะเดี๋ยวจะไปทำให้ลาตะกร้า กดได้เลยนะ กดในโปรไฟล์ได้ก็ยิ่งดีนะครับ กดได้ก็คือมันจะรันไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย